สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Manchester City Fan ครับ อาร์ฟอิงเก้ฮาแลนด์ทำนายว่าเออร์ลิงฮาแลนด์อาจอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้สามหรือสี่ฤดูกาล หลังจากการพลาดการเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว เป๊ป กวาดิโอลาจึงไล่ตามเออร์ลิงฮาแลนด์ในฤดูกาลนี้ และสามารถคว้าตัวดาวยิงร่างยักษ์รายนี้มาด้วยค่าตัว ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ในซัมเมอร์นี้ ฮาแลนด์ได้รับการจับตามองโดยคู่แข่งชาวสเปนอย่างบาร์เซโลนาและเรอัลมาดริดก่อนหน้านี้ และในตอนนี้พวกเขายังคงให้ความสนใจในการคว้าตัวผู้เล่นรายนี้ แล้วส่วนตัวของฮาแลนด์จะอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นานแค่ไหนนี่คือคำถาม นั่นเป็นเรื่องหนึ่งที่พ่อของเขาและอดีตผู้เล่นซิตี้อย่างอาร์ฟอิงเก้ฮาแลนด์กล่าวถึง ขณะพูดในสารคดีเรื่อง Haaland The Big Decision ซึ่งฉายในเดือนนี้ พิจารณาการสนทนาเกี่ยวกับการย้ายไปซิตี้จากบุนเดสลีกาอย่างละเอียดขึ้น อาร์ฟอิงเก้วัย สี่สิบเก้า ปีกล่าวว่า ผมคิดว่าเออร์ลิงฮาแลนด์ต้องการทดสอบความสามารถของเขาในทุกลีก จากนั้นเขาก็สามารถอยู่ในทุกลีกได้นานสูงสุด สามถึงสี่ ปี ในความคิดเห็นเพิ่มเติมเขาพูดติดตลกว่าเขาอาจมีเวลา สอง ปีครึ่งในเยอรมัน สอง ปีครึ่งในอังกฤษ และจากนั้น สอง ปีครึ่งในสเปน อิตาลี และฝรั่งเศสใช่ไหม เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ฉันคิดว่าเขาต้องการทดสอบความสามารถเขาในลีกใหญ่ๆ แมนเชสเตอร์ซิตี้ฟอร์มแกร่งก็จริง แต่ทีมมีปัญหาใหญ่ให้คอยกังวลอยู่เสมอ จนถึงตอนนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีอะไรผิดพลาดมากนัก แต่ถ้ามีข้อเสียอย่างหนึ่งคือโชคไม่เข้าข้างพวกเขา เพราะซิตี้มักพบปัญหาอาการบาดเจ็บเล่นงานผู้เล่นแนวรับพวกเขาอยู่บ่อยครั้ง เคลวิน ฟิลิปที่เซ็นสัญญาเข้ามาใหม่ในช่วงซัมเมอร์ฤดูร้อน ไม่สามารถเริ่มต้นได้แย่ไปกว่านี้ มิดฟิลด์ตัวรับรายนี้ได้รับการคัดเลือกให้เข้ามาแทนที่เฟอร์นันดินโญ นับตั้งแต่คาวิน ฟิลิปย้ายมาที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ เขาได้ลงเล่นเพียง สิบสี่ นาทีจนถึงตอนนี้ คาวิน ฟิลิปมีอาการบาดเจ็บที่หัวไหล่ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าทำให้เขาต้องเจ็บปวดอีกครั้งระหว่างเกมกระชับมิตรกับบาร์เซโลนา และในที่สุดฟิลิปต้องเข้ารับการผ่าตัด ซึ่งจะทำให้เขาต้องพักหลายสัปดาห์และทำให้เขาพลาดการแข่งขันฟุตบอลโลก อเมริก ลาป็อกเข้ารับการผ่าตัดในเดือนพฤษภาคม หลังจากที่ต้องเผชิญกับอาการบาดเจ็บจนจบฤดูกาลที่แล้ว นาธานอาเก้และจอห์นสโตนต่างได้รับอาการบาดเจ็บหลายครั้ง และตอนนี้อาการบาดเจ็บก็เกิดขึ้นกับคลายวอลเกอร์หลังจากเขาหายหน้าไป สองสาม เกม ด้วยอาการบาดเจ็บ แบ็คขวากลับมาลงสนามได้อีกครั้งในช่วงพักเบรกทีมชาติ และได้ลงเป็นตัวจริงในเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในวันอาทิตย์ แต่เขาต้องถูกถอดออกก่อนหมดเวลาในครึ่งแรก คลายวอลเกอร์ต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อแก้ปัญหาขาหนีบที่ขาซ้าย เขาเตรียมพักฟื้นเป็นเวลาหลายสัปดาห์และเหมือนว่าจะฟิตไม่ทันสำหรับทัวร์นาเมนต์ฤดูกาลนี้ คลายวอลเกอร์เป็นส่วนสำคัญของความสำเร็จของเป๊ป กวาดิโอลาตลอดหลายปีที่ผ่านมา และการสูญเสียเข้าไปถือเป็นเรื่องใหญ่ แต่แน่นอนว่ามันจะไม่ใช่ปัญหาที่หนักใจเพราะเซอร์จิโก โกเมสสามารถปรับตัวให้เข้ากับฟุตบอลอังกฤษได้ในระดับหนึ่งแล้ว และเขาก็พร้อมที่จะเข้ามาทดแทนคลายวอลเกอร์ที่ได้รับอาการบาดเจ็บ ถ้าตอนนี้พวกเขาไม่มีโกเมส ซิตี้จะมองว่าการพึ่งพาเอเมริกลาป็อกที่เพิ่งกลับมา หรืออาเก้ที่บาดเจ็บบ่อยครั้งมาเสริมในตำแหน่งแบ็กซ้าย จอห์นสโตนสามารถเล่นแบ็กขวาได้ค่อนข้างดี ดังนั้นชูเอาคันเซโลจะอยู่ทางซ้ายได้ แต่สโตนก็ได้รับอาการบาดเจ็บเช่นกันในตอนนี้ ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์เพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ รบกวนกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆ และกดไลค์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดทางเราขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เนื้อหาที่ทางเราจะทำขึ้นไม่อนุญาตให้นำไปดัดแปลงหรือแก้ไขแต่อย่างใด